นี่ครับเจอแล้วตัวหนึ่งเนี่ยหอยแครงนี่ครับ หอยแครงหอยแครงเนี่ย หอยแครงนี่นี่นี่เพื่อนเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วแล้วแล้วนี่นี่เห็นไหม โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้นี่นี่ ตัวใหญ่ นี่สองตัวเลย ลองเปิดดูก้อนใหญ่ครับโอ้โห นี่เพื่อน ปลาเก๋า นี่ครับผม ปลาเก๋าปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ปลาอะไรครับเนี่ย นี่ครับผม ปู <laughs> ปูเป้าหมายของเราเลยครับเนี่ย เนี่ยปูเนี่ยเอาไปทำได้หลากหลายนะครับไปผัดไปต้มไปทอด ได้อร่อยเหมือนกันครับ ปูเดือยไก่ สวัสดีครับ นี่ก็ยังอยู่ในทะเลอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็ วัตถุดิบเหมือนเดิมหาหอยนะครับผม ไปครับไปดูกัน ว่าวันนี้เราจะเจอหอยอะไรนะครับผม หน้าตาเขาจะคล้ายๆหอยแครงนะครับ ชื่อคนภูเก็ตเขาเรียกหอยแครงลิงนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ลักษณะก็อยู่ นี่ครับเปิดหาดูตามหน้าหินนะครับผม
เดี๋ยวต้องตรงหิน นี่นี่ ปากมันนี่
นี่ครับผมเห็นตัวหรือยัง นี่ครับลักษณะเขานี่นี่นี่เพื่อนเห็นไหมเนี่ยเนี่ย อ่ะเปิดเปิดเปิดดูนี่มันจะโผล่เนาะสองตัวนี่ครับ
เนี่ย
สองตัวเลยครับเนี่ย นะ หอยแครงนะครับลักษณะก็คล้ายๆหอยก็คือเหมือนกับหอยแครงนี่ครับ นี่ป่ะตัวหนึ่งมัน
อันนี้ตายแล้ว
นี่ครับ ไปครับมาลุ้นกันนี่นี่ เรียนรู้แล้วครับ หาดู เจอไหม ถ้าเราเปิดหาตามหินก็มีสิทธิ์เจอ
ใช่ ส่วนมากหินอาจจะทับ
ตามทะเลมันต้องมีครับ มีของที่กินได้
มาทะเลไม่ต้องกลัว
แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัว นี่เป็นหอยน้ำพริกครับกินได้เหมือนกัน
เขาไม่กินกันแต่ว่าหอยน้ำพริก
ตัวเล็กนะ
ไม่เขามีฝั่งตรงนู้นตัวใหญ่แต่เขาไม่กิน โควิดคนห้ากันเยอะแล้วนี่
นี่หอยสังครับ
หอยหูน้ำ
หอยหูน้ำ
เนี่ยเป็นแบบนี้
อืมอันนี้มีมีเนื้อเหมือนกันเหรออ๋อมีเนื้อนี่ครับ
มีเนื้อ ตัวมันจะ เป็นขี้ตะไคร่เลย
อืม
แต่ถ้าตัวมันสิบจะยกมามันตายแล้วนั่นตัวแบบนั้นนะ
เนี่ยอันนี้อะไร อ๋อนี่ตายแล้วครับ แต่เป้าหมายเราต้องหาหอยแครงก่อน
นี่ ถ้าสมมติพี่ใจเห็นนะมันมันจะ ถมตัวอยู่แบบนี้
หอยอันนี้นะอันนี้นี่คือมีชีวิตเหรอ
อ่า ใช่เนี่ยมันจะเลาะแบบนี้
อืมเขาก็จะเอาขี้โคลนโอบตัวเขาไว้เนี่ยนี่
ใช่ ใช่
นี่ครับกินได้
เนื้อมันคล้ายๆหอยชักตีนเลย
หอยอะไรหอยมูหนำ
หูน้ำหูน้ำ
หูน้ำ หอยหูน้ำ
นี่เขาเรียกหูหนำ
มีหลากหลายชนิดหอย นี่ครับเจอแล้วตัวหนึ่งเนี่ยแต่เป็นตัวเล็ก เนี่ยตัวเล็ก
เยอะ
อืมตัวใหญ่ครับนี่เป็นหอยหวานครับ อืมหอยแครง น้ำตายตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วถ้าอยู่เนี่ย เนี่ยตัวอยู่ในครึ่ง น้ำครึ่งบกอยู่อะถ้ามันสุดอะ
นี่ครับเจอแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่นั่นเพื่อนเนี่ย ตัวเล็ก จะกินได้นี่เป็นหอยติบเพื่อนเนื้อคล้ายหอยนางรมเนี่ย ตามเนี้ยมีเนื้อ หอยติบ
เนี่ยมึงใจมากูที
นี่ครับเจอแล้วตัวนึงเนี่ยหอยแครงนี่ครับ
ใจมากูที
หอยแครงหอยแครงเนี่ย
กูว่านี่ทำคลิปดูใจอยู่
หอยแครงนี่นี่นี่เพื่อนเนี่ยนี่เห็นแล้วแล้วแล้วนี่นี่นี่ไหม โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้นี่นี่นี่ ตัวใหญ่ สองตัวเลยเนี่ย
นั้นของไอคิวแช่ทรายมาไอแช่น้ำมาเนื้อทรายไม่ใช่หาย
นี่ครับ เจอแล้วเนี่ยหอยแครง
แล้วไงยังเอาให้เลยจ้ะ
นี่เหรอ
มันไอ้นี่นี่อ่านี่มันอยู่มันหอยชักตีนะมันจะคว่ำหัวลงแบบนี้
นี่ อืม หูน้ำ
มัน เนี่ย
อันนี้คือ
อันนั้นหอยหอย หอยอะไรไม่รู้นี่
หอยอะไรวะ มันเหมือนเบื้องนะ
มันเหมือนคล้ายๆเออมันอยู่มันคล้ายๆอันนั้น
นี่ครับผม หาหอย หาตามโขดหินนี่ครับน้ำมันลงแล้วครับเนี่ย เวลายามตอนเย็นนะครับผม ขูดกันจนเนียนเลยนะ
ถังน้ำไม่เต็ม
นายอานกได้ไหม นี่ครับผมหอยแครง
นั่น
หอยแครงหอยหวาน
โอ้โหนี่ครับ
แป๊บเดียวดิ
ได้เยอะอันนี้ครับ อันนี้เขาได้งวงช้างครับ เลยหาเร็วหน่อย
นี่
เอาไปลวกสะดุ้งน้ำจิ้ม
ปูมาดูเว้ย พี่บิวใจนี่
ไปครับ นี่พาเพื่อนไปหาจับปูนะครับผม หาดูปูกัน ปูหินก็ ถือว่าเอาถ้าตัวใหญ่ก็เอาไป ประกอบเป็นอาหารได้ครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผมที่เกาะพร้าวภูเก็ตนะครับ ก็จะพาเพื่อนไปดูทุกช็อตทุกตอนนะครับว่า มีอะไรที่พอหาได้เราก็ลองหาดูครับ แนะนำเพื่อนๆว่าเนี่ยเราก็เปิดดูตามโขดหินนี่ครับ ว่ามีปูไหมเนี่ยเห็นไหมเพื่อน มีปูนะครับนี่ปูเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาอาวุธจับกันนะครับ ไม่ได้เตรียมถุงมือมานั่นเพื่อนนะ เนี่ยมีปูตัวไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ เนี่ยใช้มือ มือนี้ครับนี่ โทษทีนะครับ ใช้เท้าเหยียบเพราะว่ามือหนึ่งจับกล้องนะครับผม ตัวใหญ่ใช้ได้เพื่อน เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ใช้ได้ครับ อืม โดนหนีบมือแล้วครับ นั่นเพื่อนนะ โดนหนีบมือแล้ว ปล่อยก่อนปล่อยก่อน อ่าเก็บจะได้ครับ อนุญาตวางกล้องกันนะครับผม นี่ครับ จับได้เขาสลัด กล้ามเลยครับผมเนี่ยตัวใหญ่ใช้ได้เหมือนกันเพื่อนๆเนี่ย ตัวใหญ่ครับเนี่ย อ่าครับหาดูใหม่เป้าหมายใหม่ครับ ก็ไปหาเปิดดูตามหินนะครับผม เปิดดูตามหินแล้วก็เราก็จะเจอนี่เดินไปเรื่อยครับ ก็เป็น คือตอนแรกน้ำขึ้นแต่ว่าตอนนี้น้ำเริ่มลงครับ ก็เปิดดูตามหินก็เขาจะอยู่ตรงที่ว่าแถวน้ำขังนิดๆนะครับ ลาน้ำขังนิดๆเขาเขาก็จะอาศัยอยู่ตามหิน แล้วก็มาแย้มดูหินดูนะครับ ดูรูปทรงว่าเขาจะอยู่ไหม วันนี้ใหญ่ พลิกไม่ขึ้นนะครับผม หาเป้าหมายก่อน ตามชายฝั่ง สร้างนี้ไว้ นี่ครับธรรมชาตินะครับผม เป้าหมายเราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับเดินลงไปตรงริมนั้นแล้วก็ จะไปหาจับปูให้เพื่อน เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เตรียมอาวุธอะไรมานะครับจับ ก็คือจับด้วยมือเปล่า อาจจะโดนหนีบมือมั่ง <laughs> แต่ก็ต้องทนเก็บเพื่อนๆเพื่อเพื่อน เอฟ ซี ครับ นี่ครับเจอแล้วตัวหนึ่งนี่ครับ นี่อยู่โดดๆเลย ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ อืมเนี่ย แต่นี่ผิวพรรณเหมือนกับปูม้าเลยนะครับ ลายเขาคล้ายๆกับปูม้าเลยตัวนี้ นี่ครับเดินลงมาก็เจอกั้งนี่ครับผม กั้งกั้งหนึ่งตัว อืมโดนปักแล้วครับ ก็ดีด ดีดปั๊บ กั้งตัวเล็กนะครับ นี่ตัวเล็กตัวเล็ก ไปไปเรื่อยๆครับ แต่เป้าหมายเราคือหาปูครับ โอ้ยนี่เพื่อน ตัวใหญ่มากนี่ นะครับตัวใหญ่มากเนี่ยเนี่ย วางกล้องกันนะครับผม ยังอยู่ครับยังอยู่ วางกล้องก่อน เล็งให้เพื่อนดู นี่ครับ เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆกดปั๊บ <coughs> ล็อกกล้ามเลยครับ ล็อกกล้ามก่อน นี่ครับ นี่แหละให้เป้าหมายของเราครับผม ตัวใหญ่ใช้ได้ครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับผม ปู <laughs> ปูเป้าหมายของเราเลยครับเนี่ย เนี่ยปูเนี่ยเอาไปทำได้หลากหลายนะครับไปผัดไปต้มไปทอด ได้อร่อยเหมือนกันครับ ปูเดือยไก่เป้าหมาย เป้าหมายเราก็ตามเนี้ยตามกดหิน แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆ นี่ก็หอยนะครับนี่ นี่ก็เป็นหอยเหมือนกัน อันนี้หน้าตาอะไรนะ กำลัง ลองเปิดดูก้อนใหญ่ครับโอ้โห นี่มันเพื่อน ปลาเก๋า นี่ครับผม เป็นปลาเก๋าปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจ ปลาอะไรครับเนี่ย นี่เพื่อน ปลาเก๋าโป๊ะ เก๋าโป๊ะเก๋าโป๊ะนี่ครับ อืม สวยเหมือนกันนะครับใช้ได้ ปลาเก๋าปลาเก๋าเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้เพื่อนดูครับ นี่ครับ ปลาครับผม <laughs> นี่ก็เป็นปลานะครับเนี่ย ปลาทะเลครับผม ทะเล บางทีก็เจอปูเจอปลา นี่ครับเพื่อนๆเจอตัวแล้วครับเนี่ย ถ่ายทำคนเดียวอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับเพื่อนๆ จับปูโชว์เพื่อนก่อน จับปูมือเปล่าครับผม ไปไหนละ มุดไปทางไหนแล้วครับ นี่เจอแล้วครับ นี่เพื่อนได้แล้วหนึ่งตัว เราเอาแต่ตัวใหญ่ๆ อะไรอะไรกันครับแต่ตัว ตัวตัวเล็กกว่าเมื่อกี้เนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาชนิดไหนเป็น นะครับปลาตีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเนี่ย แต่ตัวเล็กหน่อย ถือว่าเป็นสีสันบรรยากาศ ยามเย็นนั่นเพื่อนนะเพราะว่าเนี่ย พระอาทิตย์กำลังอัสดง กำลังจะตก ดินตกทะเลนะครับ เนี่ยผมก็เดินลงมาระยะไกลเหมือนกันครับ ไอ้ตรงนั้นที่ผมขึ้นเรือนะครับผม ก็ถือว่าได้ ปลาได้ปูอยู่นั่นเพื่อน ก็ได้ปลาได้ปูอยู่ครับก็ได้อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ อาจจะเกี่ยวกับทางเลอาจจะดูเป็นสีสันแนะนำเพื่อนๆพาเพื่อนเที่ยว เพราะช่วงนี้บางคนเพื่อนๆก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับมาทางภูเก็ตนะครับ ก็ ทางภูเก็ตช่วงนี้เศรษฐกิจก็นั่นนะครับ ยัง ถามว่าดีไหมก็ก็ยังพอประยุงตัว อาจจะถามว่าซบเซาไหมก็นิดหน่อยครับ ก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่ทะเลนะครับ เป็นเกาะพร้าวนะครับผม ก็อีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้กินเที่ยวตามสุขใจก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากนะครับ